สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในหัวข้อการเปรียบเทียบจำนวนคละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำการทบทวนจำนวนคละกันก่อนค่ะ จำนวนคละคือ จำนวนนับบวกกับเศษส่วนนะคะ ตัวอย่างก็คือสามเศษสองส่วนสามนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกเศษส่วนได้นั่นก็คือสามบวกเศษสองส่วนสามค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนนับบวกกับเศษส่วนได้นั่นก็คือหนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะทำการเปรียบเทียบจำนวนคละกันค่ะ ซึ่งจะมีวิธีการหลักๆอยู่สองขั้นตอนนั่นเองค่ะ หนึ่งนะคะให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนับก่อน ถ้าจำนวนนับนั้นเท่ากันให้นักเรียนมาต่อในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคือให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ ถ้าเศษส่วนตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน จากนั้นจึงค่อยนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ สามเศษสองส่วนสามกับ หนึ่งเศษสองส่วนสี่นะคะ ขั้นแรกเราจะต้องทำยังไงก่อนคะ อ่าทำการเปรียบเทียบจำนวนนับก่อน นั่นก็คือสามกับหนึ่งค่ะนักเรียน สามเป็นยังไงกว่าหนึ่งคะ สามมากกว่าหนึ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราได้คำตอบแล้วค่ะว่าสามเศษสองส่วนสาม มากกว่าหนึ่งเศษสองส่วนสี่ค่ะ ข้อต่อไปนะคะสองเศษหนึ่งส่วนสี่กับสองเศษสองส่วนแปดค่ะ ขั้นแรกเราจะทำการเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะคะนักเรียน นั่นก็คือสองกับสองค่ะ เป็นยังไงกันคะ เท่ากับกันนั่นเอง ดังนั้นเราจะไปต่อกันในข้อที่สองค่ะ คือเราจะต้องทำการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ นั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่กับเศษสองส่วนแปดค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าเศษส่วนตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเราจะต้อง ทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนจึงจะเปรียบเทียบกันได้ค่ะ คุณครูจะหาจำนวนนับนะคะ ที่มาคูณกับสี่เพื่อให้เท่ากับแปดค่ะนักเรียน จำนวนนับนั่นคือจำนวนใดคะ ก็คือสองนั่นเองค่ะ สองคูณหนึ่งได้เท่ากับ สอง สองคูณสี่ได้เท่ากับแปดนะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันค่ะนักเรียน สองกับสองเป็นยังไงกันคะ เท่ากันอีกแล้วนะคะ ดังนั้น เราตอบได้แล้วค่ะว่า สองเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับสองเศษสองส่วนแปดค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สามเศษสี่ส่วนแปดกับสามเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่นะคะ ขั้นแรกเราจะต้องทำยังไงก่อนคะ อ่า เปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะคะ นั่นก็คือสามกับสามเป็นยังไงกันคะ เท่ากันนั่นเองนะคะ เราก็จะไปต่อในข้อที่สองก็คือเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ นั่นก็คือเศษสี่ส่วนแปดกับเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ค่ะนักเรียน จะเห็นว่าตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราจะต้องทำตัวส่วนที่น้อยให้เท่ากับตัวส่วนที่มากนะคะ นั่นก็คือหาจำนวนนับค่ะมาคูณ แปดคูณจำนวนใดเท่ากับยี่สิบสี่คะ แปดคูณสาม ดังนั้นคุณครูก็จะนำสามมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ สามคูณสี่ได้เท่ากับสิบสอง สามคูณแปดได้เท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วค่ะว่า สิบสอง เป็นยังไงกว่าสิบห้าคะ สิบสอง น้อยกว่าสิบห้านั่นเอง ดังนั้นนะคะ สามเศษสี่ส่วนแปด น้อยกว่าสามเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่ค่ะ ข้อต่อไป หนึ่งเศษสองส่วนห้ากับเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะนักเรียน เราจะทำการเปรียบเทียบกันขั้นแรกนะคะ เราจะทำการเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนค่ะนักเรียน ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีหนึ่งที่เป็นจำนวนนับนะคะ และอีกเศษส่วนหนึ่งไม่มีจำนวนนับ ซึ่งคุณครูจะแทนจำนวนนับนั้นคือศูนย์ไปเลยค่ะ ไม่มีก็คือศูนย์เนาะ หนึ่งเป็นยังไงกว่าศูนย์คะนักเรียน หนึ่งมากกว่าศูนย์ค่ะ ดังนั้นนะคะ หนึ่งเศษสองส่วนห้ามากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ ข้อต่อไปค่ะ หนึ่งเศษสองส่วนห้ากับเศษสิบเจ็ดส่วนด้วยสิบนะคะ นักเรียนเห็นเศษส่วนนี้ไหมคะ มันคือเศษเกินค่ะ เราจะทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในหัวข้อการเปรียบเทียบจำนวนคละเนาะ ซึ่งทำได้อย่างไรคะ อ่า เราก็ทำการตั้งหารสั้นขึ้นมานะคะ นำสิบเจ็ดเป็นตัวหารค่ะ เขียนไว้ด้านในเครื่องหมายหาร และก็นำสิบมาเขียนเป็นตัวหารนะคะ สิบคูณจำนวนใดเท่ากับสิบเจ็ดคะนักเรียน สิบคูณหนึ่งเท่ากับสิบ เศษเท่ากับเท่าไหร่คะ เศษเท่ากับ เจ็ด นั่นเอง ดังนั้นค่ะ เราเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้นั่นก็คือ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะนักเรียน ดังนั้นการเปรียบเทียบในข้อนี้นะคะ คุณครูจะเปลี่ยน เศษสิบเจ็ดส่วนสิบให้กลายเป็น เศษ ให้กลายเป็นจำนวนคละก็คือ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ เรามาเปรียบเทียบกันเลยนะคะ ขั้นแรกค่ะ เราก็เปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะคะ หนึ่งเป็นยังไงกว่าหนึ่งคะ หนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเอง จากนั้นค่ะ เราก็มาต่อกันในขั้นที่สองนะคะ คือเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ นำเศษสองส่วนห้า กับเศษเจ็ดส่วนสิบมาเปรียบเทียบกันค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวส่วนไม่เท่ากันเนาะ คุณครูจะทำการหาจำนวนนับค่ะ มาคูณ ตัวส่วนที่น้อยนะคะ เพื่อให้เท่ากับตัวส่วนที่มากค่ะ ห้าคูณกับจำนวนใดเท่ากับสิบค่ะนักเรียน ห้าคูณสองนั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณครูก็จะนำสองมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ สองคูณสองได้เท่ากับสี่ สองคูณห้าได้เท่ากับสิบนะคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วค่ะ เราก็นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ นั่นก็คือ สี่เป็นยังไงกว่าเจ็ดคะ น้อยกว่าเจ็ดนั่นเอง ดังนั้นค่ะ หนึ่งเศษสองส่วนห้า น้อยกว่าเศษสิบเจ็ดส่วนสิบค่ะ ข้อต่อไปค่ะ เศษแปดสิบเก้าส่วนด้วยยี่สิบแปดกับสามเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเศษส่วนนี้เป็นเศษเกินค่ะ เราจะแปลงร่างเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ โดยการตั้งหารนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ แปดสิบเก้า หารด้วย ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบแปด คูณจำนวนใดเท่ากับ แปดสิบเก้า ค่ะนักเรียน ถ้าไม่มีตรงตัวเราก็จะใช้จำนวนที่ใกล้เคียงนะคะ ยี่สิบแปด คูณสาม ค่ะ เท่ากับ แปดสิบสี่ นะคะ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เศษห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ เราจะเขียน เศษ แปดสิบเก้า ส่วน ยี่สิบแปด ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้นั่นก็คือ สาม เศษห้า ส่วน ยี่สิบแปด ค่ะ เรามาเปรียบเทียบจำนวนคละกันเลยนะคะ สามเศษห้าส่วนยี่สิบแปดกับสามเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทำการเปรียบเทียบจำนวนนับค่ะ สามเป็นยังไงกับสามคะ สาม เท่ากับ สาม ดังนั้นเราจะไปต่อในข้อที่สองค่ะ นั่นก็คือทำการเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะนักเรียน เศษห้าส่วนยี่สิบแปดกับเศษ สี่ส่วนเจ็ดนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าตัวส่วนไม่เท่ากันเนาะ เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะนักเรียน นั่นก็คือหาจำนวนนับค่ะมาคูณ ตัวส่วนที่น้อยเพื่อให้เท่ากับตัวส่วนที่มากนะคะ เจ็ดคูณจำนวนใดเท่ากับ ยี่สิบแปด ค่ะนักเรียน เจ็ดคูณกับ สี่ นั่นเอง ดังนั้นคุณครูก็จะนำสี่มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ สี่คูณสี่เท่ากับ สิบหก สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ ห้า เป็นยังไงกว่า สิบหก คะ ห้า น้อยกว่า สิบหก ค่ะ ดังนั้นค่ะ เศษ แปดสิบเก้า ส่วน ยี่สิบแปด น้อยกว่า สาม เศษ สี่ ส่วน เจ็ด นั่นเองนะคะ นักเรียนสรุปได้ไหมคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนคละทำได้อย่างไร อ่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะทำการเปรียบเทียบจำนวนนับก่อน ถ้าจำนวนนับเท่ากัน เราก็จะมาต่อในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองคือทำการเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ ถ้าเศษส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราก็มาทำอะไรกันคะ ไปต่อกันข้อที่สามคือทำตัวส่วนให้เท่ากันค่ะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำ ตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนคละมีแค่นี้นะคะ ซึ่งไม่ยากเลย ขอให้นักเรียนทุกคนกลับไปฝึกฝนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ